สวัสดีนะคะ วันนี้ครัวย่าสต๊อบจะชวนทำกับข้าวนะคะ วันนี้จะทอดปลานิลนะคะ มีเทคนิคและเคล็ดลับยังไงทอดปลานิลให้ให้ติดกระทะนะคะ แล้วก็ให้เหลืองกรอบสวยนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำของเรามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะเป็นปลานิลนะคะ สองตัวนี้ประมาณหนึ่งกิโลแก่ๆนิดนึงนะคะ ตัวกำลังทอดเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเกลือนะคะย่าสต๊อบจะไว้ทาตัวเขานิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาหนังเขาตึงนะคะ แล้วก็จะมีความนัวนะคะ เรามาดูวิธีการทอดปลากันเลยค่ะ ถ้าตั้งเตานะคะ ใส่น้ำมันลงไปเปิดเตาแล้วนะคะ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวย่าสต๊อบก็จะเตรียมตัวทอดปลาเลยนะคะ อันนี้ปลาเราใส่เกลือแล้วนะคะ ทาเกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวทอดกันเลยค่ะ ย่าสต๊อบจะทอดทีละตัวนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อเลยค่ะ เพื่อน้ำมันเข้าก็จะไม่กระเด็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนปลาเข้าสุกนะคะ ย่าสต๊อบทอดปลานิลด้วยไฟอ่อนนะคะ ทอดมาได้ประมาณสามนาทีนะคะ เดี๋ยวย่าสต๊อบก็จะดูว่าด้านล่างเขาเหลืองหรือยังคะ ด้านล่างเขาเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราต้องต้องรอให้ด้านล่างเขาเหลืองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับนะคะ เราอย่าเพิ่งไปกลับตอนหนังปลาเขายังสดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะทำให้เขาติดกระทะได้นะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะได้กินปลาที่อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามากลับปลากันเลยค่ะ ปลาของเราก็เหลืองสวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวย่าสต๊อปจะกลับสองรอบนะคะ อันนี้คือรอบแรกนะคะ กลับสองรอบนี้กำลังดีค่ะ เนื้อเขาจะกรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนปลาเราสุกนะคะ ปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ อันนี้ย่าสต๊อปกลับรอบที่สองนะคะ นี่ค่ะ สีสันของเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กรอบนอกนุ่มในรับรองได้เลยค่ะ ถ้าทำสูตรนี้นะคะ ต้องเปิดไฟอ่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปใส่ไฟแรงนะคะ ถ้าใส่ไฟแรงเขาจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เวลาเราทอดออกมาเขาก็จะ ข้างในเขาจะฉ่ำน้ำนะคะ เขาจะไม่กรอบแล้วเขาก็จะทำให้ผิวด้านนอกผิวหนังด้านนอกฉ่ำไปด้วยนะคะ จะไม่มีความกรอบนะคะ นี่ค่ะ สูตรและเคล็ดลับนี้ไปทำได้เลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแรงนะคะทอดปลานิลนะคะ แต่เราต้องกลับเข้าสองรอบนะคะไม่ใช่หนึ่งรอบแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าน้ำในตัวปลาเขายังมีอยู่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทานกับน้ำปลาหวานสะเดานี่สุดยอดเลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นปลาดุกย่างนะคะปลานิลทอดก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าเรามีเคล็ดลับเทคนิคยังไงจะทอดปลาให้กรอบนะคะเวลาเราทานเข้าไปจะได้ไม่เลี่ยนไม่คาวนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ ปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะเอาขึ้นได้เลยค่ะพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวย่าสต๊อปก็จะทอดอีกตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าย่าสต๊อปทอดทีละตัวนะคะ เวลาเรากลับเขาจะได้กลับง่ายๆนะคะแล้วปลาของเราก็จะได้ไม่เละนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนปลาสุกนะคะ ปลานิลของเราก็ทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะสีเหลืองสวยน่าทานเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะเพียงแต่ว่าเรามีเทคนิคในการทำยังไงนะคะทอดไม่ให้ติดกระทะแล้วมาแล้วให้เขากรอบหนังสีเหลืองสวยอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ รับรองติดใจแน่นอนค่ะสูตรนี้เคล็ดลับนี้นะคะ ย่าสต๊อปขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าสต๊อปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวยน่าทานมากเลยนะคะ